สูดหายใจลึกๆ โชคดีนะเพื่อน อ่ะ ไม่ใช่เหรอ เอามันต้องทำไง ตกใจ ไอดอมสวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Kandaji นาโนเกมเมอร์กับผมคานดะสมาร์ทนะครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกม RustyLakeHotel กันเช่นเคย อย่ามัวรอช้าไปลุยกันเลยดีกว่าครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น EP สุดท้ายแล้วมั้งเพราะเราเหลือหมูป่าเนาะ ตัวหนึ่งแต่ว่าเราต้องเอา ของไปเสิร์ฟก่อน ก็คือเราจะต้องเล่นซ้ำอีกรอบหนึ่งในช่วงดินเนอร์นะครับผม อันนี้จากมาต่อนะครับผมก็รู้แล้วว่ามันคือไก่ฟ้านะ <laughs> เราก็หาตั้งนานสรุปคือไก่ฟ้านี่เอง ดินเนอร์วันที่4เหลือหมูป่าคนเดียวที่ไม่สงสัยว่าเพื่อนหายไปไหน แล้วก็กินอย่างอร่อยอร่อย กินอร่อยไหมคุณหมูป่า สนุกเลย โอเค perfect dinner เอาละครับ the night และแล้วก็ตกถึงเวลากลางคืน The Lobby คุณนิกาไม่มีอะไร คุณกบมีอะไรไหม คุณกบไม่มีอะไร เราจะไปอย่างเร็วๆเลยนะครับผม เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตอนนี้เราต้องใช้เวลาเยอะหรือเปล่านะ แต่ถ้าไม่ผิดแผนอาจจะจบแค่ตอนนี้นะครับผม เพราะเหลือแค่ตัวเดียวละ โอเค ไปต่อเลย ไหนข้างๆมีอะไรปะข้างๆไม่มี โอเค สวย ลุย รู้สึกคุณหมูป่าอยู่ชั้นหนึ่ง เริ่มจำได้แล้วว่าใครอยู่ห้องไหน ส่วนอาหารเดี๋ยวผมลองมาเก็บรอบๆนะครับผมเพราะมีหลายอย่างที่ไม่รู้ ที่ยังไม่ได้มาเป็นต้น ไม่ใช่ ห้องคุณหมูป่าอยู่ไหนนะ อันนี้ปะ01ปะไม่ใช่03แน่เลย ผมจำได้ว่าอยู่ชั้นหนึ่งอ่ะ หมูป่าลุยครับ ไปด้วยความรวดเร็ว มิสเตอร์บอล อันนี้เก็บได้เชนเดอร์ ทำแซนด์วิชที่ฉันกินหน่อย ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อันนี้หย่อนได้ขึ้นได้ อันนี้ขวาน เหมือนจะงัดได้นะ เพราะตรงนี้มันดูไม่เข้าพวก อาจจะต้องหาค้อนมางัด อันนี้ อะไรอะ โบรชิสขี้หมูป่า ส่วนอันนี้เป็นวงกลมสีฟ้า อยู่ด้านบนแล้วก็สีแดงอยู่ด้านล่างอะไรยังไม่รู้นะ อันนี้ มีผัก มีไฟแช็ก เดี๋ยวอาจจะต้องทำแซนด์วิชให้เขากินนะ อันนี้ตี2ที อันนี้ตี3ที อันนี้ตี2ที อันนี้ตี1ที อันนี้ตีผิด เดี๋ยวค่อยมาแล้วกันนะปริศนาตรงนี้ มีกระดาษเช็ดชู่ อันนี้เหมือนจะเป็น อ๋อ วงกลมตะกี้ดีปะ แล้วเหมือนจะมีด้านหนึ่งขาด อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว อย่างนี้นี่เองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะตั้งเป็นวงกลมแรกก่อนนะ ที่เขาต้องการ เปิดออกมาเป็น ไปเหรอ เป็นไปไว้สูบนะ อันนี้ ดอกกุหลาบเป็นเสียงเพลง ได้โอเพียมเหรอ โอเพียมนี่ฝิ่นปะ จำไม่ได้นะว่าเป็นฝิ่นหรือเปล่า แต่อาจจะใช่แหละ เพราะมันใช้คู่กับไป มันก็มีแค่นั้นแหละ Dear Mr. Abadal I was informed บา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 ขออนุญาตแปลสักครู่นะ อันนี้ยังพอดูออก ก็เลย เดี๋ยวแปลหน่อยก็ได้ เราไม่ได้แปลมาหลายอันแล้ว เขาบอกว่า ขอต้อนรับท่านทูตนะ ฉันได้รับแจ้งจากเพื่อนร่วมงานของเรานะ เกี่ยวกับการ เรื่องสารเสพติดและความกังวลของคุณนะ ฉันต้องเชิญคุณไปที่ Rusty Lake นะ เพื่อ คุณจะได้พักผ่อนหย่อนใจ ขอแสดงความนับถือกับมิสเตอร์ออลนะครับผม ก็คือน่าจะเป็นจดหมายเชิญจากมิสเตอร์ออลไหมเหมือนว่าห้องอื่นๆก็จะเป็นจดหมายเชิญแบบนี้ แล้วก็นี่นะครับ มีตาสัญลักษณ์อยู่ ก็น่าจะเป็นอันสุดท้ายที่เราหากัน อันนี้ทำอะไรไม่ได้ หมดแล้ว เราต้องทำอะไรบ้างอะ ทำแซนด์วิชไหม อันนี้ผักประกบไม่ได้ ไม่ได้ โอเค ในเมื่อเราก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อนะ เราก็ลองมาไขปริศนานี้เล่นดีกว่า ปัญหาคือเราไม่รู้อะไรเลยนอกจากว่าเริ่มตรงกลางนะ อันนี้ตี3อันนี้ตี3อันนี้ตี2อันนี้ตี1ถ้าอันนี้มันจะว่าวนะถ้าอันนี้ มันจะว่าวนะ3 2 3เหรอ เดี๋ยวนะ 1 2 ตี2ตี3เลือกตัวที่3เลือกตัวที่2เลือกตัวแรก เลือกตัวที่3อ๋อตามจังหวะปะ แล้วก็เลือก1แล้วก็เลือก2แล้วก็เลือก3อ๋อเราดูตามจังหวะนะครับผมว่ามันตีตัวไหนเราก็เลือกตัวนั้นตีได้ไหมตีไม่ได้แล้วเนาะ โอเคอันนี้เราได้กุญแจน่าจะไขนี่แหละ เป็นอะไรไม่รู้ มืดเกินไปใช้ไม้ขีดไม่ได้เหรอตะเกียง ตะเกียงได้ เป็นข้างขวาสีฟ้าหมดนะงั้นเดี๋ยวเราเอาของมาไว้ก่อนแล้วกัน โอเคเป็น hammer นะเป็นค้อนก็คิดว่าน่าจะเอาไว้ จามนี้ปะ ถอดตะปูออกนะครับผมปักเขาให้ ยกไม่ได้นะเกิน เอาไงต่อ งั้นตอนนี้เราเอาไป เรื่องทำแซนด์วิชกันก่อนไหม เพราะว่าเราก็ได้ของมาหมดแล้วนะ โอเคเดี๋ยวเราลองมาทำแซนด์วิชก่อนแล้วกันนะครับผมปัญหาคือ เราใส่ผักใส่ขนมปังไปแล้วแล้วใส่อะไรได้อีก ใส่ฟินเหรอ ฟินใส่ไม่ได้ เดี๋ยวนะหมูป่ามันกิน ของตัวเองหรือปะไม่รู้ว่าผมรู้แค่ว่ากระต่ายกินอ๋อใช่ อ๋อเหรออันนี้เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าหมูป่ากินอึตัวเองด้วยคือผมรู้แค่ว่ากระต่ายจะกินอึตัวเอง ไหนแซนด์วิชมาแล้วจ้า อือฮึแล้วก็กิน อ่ะแล้วก็หายไปไหนอ่ะ เอาหมูป่าหายไปไหนอ่ะพีทนี่เหรอ อ๋อขี้ เหมือนได้ยินเสียงอะไรทุกคนฟังดีๆนะเดี๋ยวเร่งเสียงให้ มาทางเสียงอะไรกลิ่นเริ่มมีกลิ่นแล้วนะ แล้วไงต่อ แล้วทำไงต่อ ให้เขาอื้อไปเงี้ยเหรอ ยังไงอ่ะไม่เข้าใจ นี่ป้าถ่ายเสร็จต้องให้ชูป่ะ อ๋อ เออก็โรคจิตดีเนาะเราเนี่ย เอ้า อยากกินแซนด์วิชอีกแล้ว เดี๋ยวนะว่าอันนี้มันแปลกๆแล้วมันต้องมีอะไรปะเนี่ย ก็ได้ขี้มาอีก เชชูกลับที่เดิมทุกคน เชชูเหมือนเดิม แสดงว่ามันต้องมีอะไรและไอตรงเนี้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาอะไรที่เราควรรู้ตอนนี้กันก่อนดีไหม นี้ไป ให้สุบไปได้ไหม อ๋อ แชะ แล้วก็มาขีดสึบ สบายใจเลยเป่าอีกดิ ไงต่อ เอ๊ะ เหมือนห้องมันขาวๆไหมทุกคน ใช่เหมือนบอกหมอกมันหนาขึ้นนะ แล้วไงต่อและในที่สุดก็มองไม่เห็นอะไรเลย เหมือนเป็นต้นไม้อะไรบางอย่าง มีอีกา มีอีกาไหมไม่มีมีต้นไม้อะไรอยู่เล็กๆจิ้มไม่ได้น่าจะให้จิ้มกา <laughs> อ๋อจิ้มรัวๆได้ อะไรอะ มิสเตอร์คราวเหรอ มีด คุณรู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไง เอ๊ะ แล้วก็กลับสู่ปกติ แล้วเขาให้เราเอามีดมาไหมอะจ้วง ไม่ได้ มันมีอะไรต้องแทงเหรอ ต้องใช้มีดแทงเหรอ จึกไม่ได้ เอามีดแทงไม่ได้แล้วเอามีดมาไหมอ่ะ มีตรงไหนที่เรายังไม่ได้ทำเหรอ เดี๋ยวนะ ไม่เข้าใจอ่ะ เอาเป็นว่าเริ่มต้นเราลองให้เขากินแซนด์วิชรอบดูไหมลองให้เขากินนะแล้วตอนเขาไม่อยู่เราลองเอามีดไปทำอะไรสักอย่างดู แต่ว่าผมว่าแซนด์วิชมันต้องมีอะไรเหมือนทุกคนจำได้ไหมตอนช็อตนกอะ ที่ผมบอกคลิปที่แล้ว ว่าเราต้องช็อตนกไป6ครั้งเนาะนกถึงจะคายแบล็คเบอร์รี่หรือสูตรลับอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองให้เขากินแซนด์วิชเรื่อยๆดูนะ สัก10ครั้งว่าเขาจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงว่ามันไม่มีก็ค่อยไปต่อ เดี๋ยวผมขอวนทำตรงนี้ก่อน อาจจะได้ส่วนผสมอะไรมั่ง หรือว่าบางทีตอนที่เขาไม่อยู่เราต้องเอามีดแขวนเชือก ใช่ปะ เนี่ยลองดูดิ นี่ไงแล้วก็มีแขวนเชือกไม่ได้เหรอ อ๋อแขวนขวาน โอเคโอเค อ๋อแล้วเราก็เอามีดไว้ตัดเชือกให้หมูมันตายอย่างนี้นี่เอง อ๋อนี่คือเราจะวางคดีฆาตกรรมเขาแบบนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมขอวนตรงนี้ทำต่ออีกหน่อยนะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ tomato มะเขือเทศ achievement ปลดล็อกมะเขือเทศ ขี้จนเลือดไหลออกมาเป็น tomato โอ้โหสุดยอดจริงๆงั้นอันนี้อาจจะไม่ต้องใช้แล้วแล้วเราก็เซตกับดักเรียบร้อยแล้วมั้ย 3-4 รอบเองนะทุกคนจำไม่ได้แล้วว่ากี่รอบแต่ประมาณ 3-4 รอบเลยแหละ โอเคงั้นต่อไปแล้วก็ สูดหายใจลึกๆโชคดีนะเพื่อน อ่ะไม่ใช่อ่ะ เอามันต้องทำไง ตกใจ <laughs> กูจะพูดไงดีวะเนี่ย <laughs> ไม่คือตะกี้เนี้ยก็คือเราจะตัดมีดอะถูกแล้วตัดเชือกถูกแล้วแต่มันขึ้นแล้วเราก็เลย ย้ำปุ่มคลิกรัวๆแล้วมันก็ชึกมาเลย คือแบบไม่ได้ตั้งใจให้อันนั้นนอน มับเขาให้ได้เนื้อขึ้นมา เช้าวันใหม่ ปิ้งปิ้ง เช้าแล้วจ้า ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราต้องไปเอา ไม่มีกุญแจเหรอ อ๋ออีกาบัง เดี๋ยวปัดปัด จัดดินเนอร์เหรอดินเนอร์อะไรอ่ะก็ไม่มีใครอยู่แล้วเนี่ยทุกคนตายหมดแล้ว ทุกคนตายหมดแล้วจัดอะไร อันนี้คือ Rusty Lake ซิก้า เป็นซิก้าของ Rusty Lake นะ achievement ปลดล็อกแล้ว นั้นตาม step คือเราต้องเอากบไปทอดใช่ไหม ไม่ใช่เอาเนื้อไปให้กบทอด โอ้ ลิ้นเป็นไรเนี่ยช่วงเนี้ยพูดอะไรไม่ค่อยชักเลย กบทอดเรียบร้อยเป็นไงบ้าง ดินเนอร์ที่5เอาร้านดินเนอร์เนี่ยไปให้มิสเตอร์ออที่สิ อ้าว สรุปเราต้องไปให้มิสเตอร์ออใช่ไหมนี่มิสเตอร์ออต้องบอกอะไรเราเนี่ยเลย เอ๊ะแล้วของขวัญนะ เดี๋ยวซิก้าหาย ซิก้า อีกาซิก้าหายดินเนอร์หาย เอ้ยได้ปะเนี่ย ถือว่าได้ปะเนี่ย ไม่คือซิก้าหายทุกคน อันนี้เนี่ยเป็นห้องมิสเตอร์ออ นี่แหละ อ๋อซิก้าอยู่นี่แล้วใช่ไหม อันนี้ทำอะไรได้มีดินเนอร์มีหัวกวางเอ๊ะหัวกวางที่อยู่ห้องตะกี้นี้หัวหมูป่า หัวกวางหัวหมูป่าหัวกระต่ายหัวนกอะไรสักนกอะเนี่ยสองนกนะฮะ แล้วอันนี้คือ เหมือนกวางนะ อันนี้คือหมูป่า อันนี้คือค้างคาว Achievement ปลดล็อกจัดฮังลิงคืออะไรอ่ะ ออกไม่ได้ด้วย เอ้ยอันนี้ก็ต่ายในภาคไอ้ดีป่ะภาคไหนนะ ไอ้ birthday ผมจำได้มันจะมีกระต่ายคนใส่ชุดหน้ากากกระต่ายแบบนี้เลยอะ ส่วนตรงนี้ไม่คุ้นเลยนะนกตระกูลนกไม่คุ้นแต่กวางอะคุ้น กวางรู้สึกจะเป็นในภาค2ป่ะ ส่วนหมูป่านี่คุ้นๆน่าจะอยู่สักภาคแต่ผมนึกไม่ออก
There we are. The last dinner.
ไงนี่เป็นคืนสุดท้ายแล้วนะ
Thank you for all the memories.
ขอบคุณสำหรับความทรงจำทั้งหมด
And Harvey.
และฮาร์รี่เป็นอะไรวะ ฮาร์รี่แปลว่าอะไรอะแป๊บนึงนะฮาวี่เหรอไม่มีความหมายเหรอ ฮาวี่ไม่มีความหมายนะและฮาวี่ช่างมันเถอะ
I'm really glad you brought the cigars.
อ่ะฮะ จิก้า หน่อยสิ
The lake will be grateful.
อ่ะฮะ
Take a look at the black cubes, would you?
ก็ดูแบ็คคิวหน่อยสิ
The memories are not only the key to the past, but
นี่มันไม่ใช่กุญแจสู่อดีตหรอกนะ
also to the future.
แต่มันคือไปสู่อนาคตต่างหาก
Have a look.
ดูนั่นสิ อันนั้น black cube อันนี้ต้องอะไรนะ white cube ป่ะ อันนี้ที่เห็นในห้องนี่ มี กระเหมือนกระต่ายกับอีนกพิราบ แล้วก็ black cube กดได้เป็นทำนอง ว้ายเกมนุก ยังทำให้กดได้อยู่เลย อันนี้ก็เหมือนไอ้นก อันนี้หมูป่า ไม่เข้าใจเอาตรงๆอันนี้กวาง กวางนี่เคยเห็นแน่นอน แน่ๆอันนี้เหมือน อะไร เฮ้ย ไอ้นี่นี่ไอ้นี่มันใครนะ ตัวเอกที่เราเล่นในภาคก่อนอะ เดี๋ยวนะฉากขึ้นลิฟต์เหรอ คุ้นๆเหมือนจะมีนะเดี๋ยวตอนตัดต่อผมขอไปหาก่อนถ้ามีเดี๋ยวผมอินเสิร์ตภาพไว้ตรงนี้ให้โอเคนะ เฮ้ยคุ้นมาก คุ้นมากตัวเอกขึ้นลิฟต์นี่คุ้น แล้วไงต่อ To be continue To be อะไรอีก อะไร คือยังไง จบแล้วเหรอ Leave and review your star more Rusty Lake Rusty Lake เพิ่มเติมขอแอบดูแป๊บนึงนะ มันมี Rusty Lake นะครับผม ไหน Rusty Lake ปกติเหรอ อันนี้ซีซั่นเป็นของ The Cube Escape อ๋อ มีพวกนี้ด้วยเหรอ Paradise เหรออันนี้ แล้วก็ Root ใช่ไหม โอเค ถ้ามี The White Door ด้วยเหรอ โอเคครับ ถ้าผม เขาเรียกว่าไง ถ้าผมอะ ได้เกมมาอีกเดี๋ยวผมจะมาเล่นแล้วกันนะ จริงๆเกมไม่แพงหรอก แต่เอาตรงๆที่เล่นภาคนี้เพราะมันฟรี แต่ตรงๆผมเข้าไม่ถึง <laughs> โอเค ก็สรุปนะครับผมมีคนมาที่ RustyLakeHotel 5 คน โดยที่เรารู้แล้วล่ะ ว่า มิสเตอร์ออเนี่ยส่งจดหมายเชิญพวกเขามาเองนะ แล้วพวกเขาก็เต็มใจมา เราต้องฆ่าคนแต่ละคนเพื่อจัดดินเนอร์ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมื้อสุดท้ายนะครับผม เราเอาไปให้มิสเตอร์ออ มิสเตอร์ออบอกว่า เหมือนเราช่วยมิสเตอร์ออทำ Black Cube ปะ เหมือนฆ่าคนตายใน RustyLakeHotel เพื่อจะได้ Black Cube มา แล้วเขาก็ให้เราดู White Cube อันหนึ่งซึ่งเป็นตัวเอกของเรา ซึ่งผมไม่มั่นใจว่า มันไม่เคยมีฉากนี้ตอนก่อนไหม แต่ผมคุ้นมันมีมากเลย แต่ว่าคราวที่แล้วก็คุ้นแบบนี้ก็ไม่เจอช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าตอนนี้เรายังไม่รู้อะไรเลยครับ เราอาจจะต้องเล่นภาคอื่น แล้วก็ เอาปริศนามาผูกกันอีกที ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะ แต่ค่อยว่ากันละกันนะครับผม เอาเป็นว่าตอนนี้ภาคนี้เราจบแค่นี้ แล้วมันก็ยัง คงคอนเซปต์ Rusty Lake อยู่ดีนะครับผมก็คือไม่รู้อะไรเลย ให้คะแนนเกมนี้เหรอ ผมให้คะแนนประมาณ2 เต็ม 10แล้วกัน หัก1คะแนนคือไม่รู้เรื่อง ไม่ได้จบในภาค แล้วก็อีก2คะแนนคือส่วนตัวล้วนๆ ก็คือช่างมันแล้วกันนะครับ แต่ถามว่าเกมนี้เล่นได้ไหมก็เล่นได้ก็สนุกพอควรนะ puzzle ก็โอเคระดับหนึ่งไม่ยากเกินไปไม่ง่ายเกินไปมียากบ้างง่ายบ้างสลับกันไป ก็โอเคครับผม โอเค จนถึงตอนนี้เราก็อัดมาเป็นเวลาเกือบ30นาทีแล้ว โอ้ ถือว่าผ่านไปเร็วนะ หมูมันอาจจะไม่ยากด้วยแหละ โอเค ก็ วันนี้ก็น่าจะจบแค่นี้เราปิดสวยๆกันเลยดีกว่านะครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของ RustyLakeHotel ในวันนี้ ถ้าเกิดคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไว้เลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราเจอกันโปรเจกต์หน้า เพราะอันนี้มันจบแล้วล่ะ บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบาย
名前のまだない物語、駆け抜けた私たちの季節、青い光の乱反射で手を振る君が見えなかったよ。